ลูกไปถามปากกันหน่อยก็เลยว่าโอ้ยอัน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 สารวัตรก็สารวัตรก็เป็นนอซ้ายอยู่เนี่ย
อ่า
น้องไส้กันอยู่ร่วมกัน
สารวัตรอยู่หันบ่
อืม
อยู่แต่ว่าผมบ่ว่างผมจะได้ไปธุระอยู่อีกสักสี่ชั่วโมงจะส่งไม่ได้พะนะ
เขาไม่อยากเว้านำเขาไม่อยาก
ว่า
บ้านเนี่ย
เว้านำอ่ะ
มันอีน้อยนึงก็
เออโทรหาผู้ใดไปไม่อยากเว้านำ
ก็ให้อีน้อยน้
ครับ
เออ
ำเจ้ากระไดก็อีพ่อกระไดก็รับเพิ่นได้ไปหยัง
อืม
นะครับเพิ่นมีธุระมวนเด้อนะ
อืม
ฮัลโหลหนูเดลาค่ะหนูเดลาเป็นลูกก่อนสารวัตรเด้อว่าซั่น
อืม
บอกพ่อตัวนี้ล่ะบอกพ่อตัวนี้เด้อบอกพ่อตัวนั้นน่ะสารวัตรน่ะนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์เน่าพร้อมลูกๆเด้อ
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีพี่น้องพร้อมด้วย
ไม่กระเถิบครับผม
อาจารย์ไม่ขึ้นเหิบมาฮอดแล้วพ่อพี่พ่อน้องมือนี้ในรายการ
มุมเมาม่วน
ทางช่องซุปเปอร์เน่าบ่าวโจศักดิ์ ชาแน
อ่า
ล ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์
เออ
กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแฟนใหม่แฟนเก่าก็ให้เหนียวแน่นครับผมขอบคุณคร
ครั
บั
บ
โอ้เอ้าห่วย
ไอ้ยัง
มาคลิปก่อนคือยังผมสั่นมานี่คือโป้งไว้ให้ผมแหม่
พวง
มีน้ำยาพิเศษตัว
พวงไว้เป็นผักหวาน
คือบ่ให้เป็นพ่ออาทิตย์มีน้ำยาพิเศษ
น้ำยาพิเศษอาจารย์
ห่วยน้ำยาอย่างนอกพอบัด
น้ำยาน้ำยาขนมจีนนี่ติ
น้ำยาพิเศษน้ำยาพิเศษสูบผมนี่ยาวเลย
โอ้โอ
บ่ได้บ่ได้ต้องเป็นหมูทอดว่ะ
้
เออโอ
ต้องแบบเดียวกั้น
อืม
อย่างที่พอได้ลื่น
แมน
อ่ะ
ผมผม
บ่าวโจศักดิ์ขออนุญาตใส่หมวกปิดอาอ่าศีรษะ
อืม่ โอ้ย
ยังก็พอ
อ่าศีรษะและเกศา
เออศีรษะอะไรเกษา <laughs> จักไปจักหน่อยเพราะว่าอ่ามื้อนี้มุมเมามวนเฮากับสัญจรมาอยู่ทงหน้าอีพอซุปเปอร์ยาวบัดนี้ลมมันพัดลมมันพัดครับมันก็ผมเหลือหน่อยๆคันห้าปล่อยมันพัดหลายๆมันก็สิไปน้ำลม <laughs> ก็เลยต้องขออนุญาตใส่หมวกไว้พี่น้องแต่ว่าก็ยังยังคมความเอกลักษณ์หัวล้านและเซ็กซี่คือเก่า
อาจารย์
ศึกษาผู้หนึ่ง
ว่าศีรษะยังผมว่ายังพ่อว่าสิพ่อว่าหัวยังก่อน
โอ้ยศีรษะอะไรเกศา
ศีรษะไร้เกษา
อ๋อศีรษะเศรษฐี
เอ้ย
เอ้าศีรษะเศรษฐีอ่ะ
คือคือ
หรือว่าอีกวลีหนึ่งก็คือหัวยังก็พอหัวสิบแสน
หัวสิบแสน
หัวสิบแสนหัวสิบแสนภูมิใจพี่น้องอยากอ้างพี่อยากอ้างน้องอยู่เด้แต่ว่าลมมันลมพัดนะผ้าไพ่เรา
เออ
ไอ้
พัดมันอ่าแง่ตาแง่ตาก็เลยต้องใส่อ่าหมวกใบจักหน่อย
เอ็น เป็น ศึกษานิเทศไอ้หนึ่ง
ศึกษานิเทศ
อืมว่ามีผมจักเสียน
อืม เออ
เอาคือกันกับผมนี่บ่
เมื่อมันคนเลยนั่งเมืองหลายมันยาวเนาะในหอหอประชุมมันยาวเนาะเห็น
เออ
อืม
แต่แม่แม่เห็นผมบ่ครับเห็นผมบ่เห็นผมบ่
เพิ่นเว้าขึ้นอ่ะ
เออเห็นผมบ่ไอ้ไอ้ดอกไปเลยบ่เห็นเลยหัวล้านปันพันนะ
โอ้ เพิ่นไปปฐมนิเทศอ่ะ
เออ
เป็นวิทยากร
เออก่อน
อ่า
หัวไปเสียบุญยี่เนี่ยไกลคุณแม่
คือกันนี่เลยครับโจซักเนี่ย
เออเห็นผมบ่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 ไอ้กันบ่เห็นแล้วหัวล้านแม่พะนะ
เห็นผมบ่พี่น้องเห็นผมบ่
เกิดมาทรงผมยังพ่อเนี่ยทรงผมยัง
โอ้
เขาแล้วทรงผมทรงผมเหายังเนี่ย
เดี๋ยวบอก
ไม่ได้ใส่ยาขาเฮาจังเสีย
มันมึนอาจารย์ทรงผมเหายังเนี่ย
ไปบ่ได้เลย มาหาเห็นผมบ่เห็นผมบ่เนี่ยเออเดี๋ยวคนบอกเบิ่ง
บ่เป็นบ่เป็นเตือนถามตัวนี่
บ่บ่ว่ามันอยู่ไกลนะเห็น
ก็ยังว่านั่นล่ะ
เห็นผู้บ่บ่ความหมายเพิ่น
ความหมายเพิ่นน่ะ
เออเห็นผมบ่ครับเห็นผมบ่ มันหัวไปชิมันเนี่ยเนาะกากซาก
เสียงมาก่อนเลย
เพื่อนคู่ทั้งหลายเลยเพื่อนนี่เป็นศึกษานิเทศหัวโตหัวไม่เห็น บ่เห็นแล้วคนหัวล้านแม่พัน โอ้ยบักคานี่แม่
เหมือนคำที่บอก
ซุมือซุมือเล่าเลื่อนตำแหน่งไป
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ย
โอ้
ไม่คือไม่
ไอ้นึงเงิน พี่น้องพี่น้องหลายไอ้แต่เป็นคนทุกข์ยากปากหมองเนี่ย
อ่า
บ่มีหยังจักแนว
อืม
เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
อืม
สามใบ
โอ้
ถือซ้ำ
ฮึก
อืม
รางวัลได้บ่
แล้วที่มึงเนาะสามใบเนาะ
อุ้ย
ดวงดีเลย
โอ้โหโอ้โห
ฮัลโหล โทรไปหาน้องชายเป็นคู่ใหญ่ก่อน
ครับ
ฮัลโหลคุยใหญ่บ่คุยใหญ่บ่นั่นน่ะ
อืม
บ่ว่างไอ้บ่ว่าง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 
เออ
บ่ว่างดอก
อืม
ไปละปิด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 ด้วย
อืม
วางสายเลย
ว่างสายนี้เลย นั่งน้ำกันเนี่ยน้ำกัน
อืม
บ้านผู้น้องยุ่งกันน้องสาวนั่น
ครับ
ฮัลโหลคำบ้าอยู่คำบ้าอยู่บ่
อ่า
อ่ะโทษไปแล้วค่ะโทษไปแล้วค่ะโทษไปแล้ว
อ่า
เลขถึงบ่น้อพะนะ
เออ
อันมันไม่เลขเดี๋ยวมาผิดแล้วโทษผิดแล้วพะนะ
อ่า
ลูกไปถามปากกันหน่อยก็เลยว่าโอ้ย อัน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 สารวัตรก็สารวัตรก็เป็นน้องสาวอยู่เนี่ย
น้องชายกันอยู่ร่วมกัน
อ่าสารวัตรอยู่หันบ่
อืม
อ่าอยู่แต่ว่าผมบ่ว่างผมจะได้ไปโทรอยู่อีกสักสี่ชั่วโมงจะส่งไม่ได้พะนะ
เขาไม่อยากบอกน้ำเขาไม่อยากบอกน้ำอ่ะ
มันอีน้อยนึงก็
ผู้ใดไปไม่อยากบอก
ก็ให้อีน้อยน้ำ
ครับ
อ่า
เจ้ากระไดก็อีพ่อกระไดก็รับเพิ่นได้ไปหยัง
อืม
นะครับเพิ่นมีโทรมูลเด้นะ
อืม
ฮัลโหลหนูเด้อล่ะค่ะหนูเด้อล่ะเป็นลูกก่อนสารวัตรเด้อว่าซั่น
อืม
บอกพ่อตัวนี้ล่ะบอกพ่อตัวนี้เด้อบอกพ่อตัวนั้นน่ะสารวัตรน่ะน่ะ
อืม
เพราะว่าพอถึงมันจะดึงสามใบแล้วเนี่ยพ่อพ่อไปกองสลากเนี่ยเพราะว่าพ่อบ่เก่งทางพะนะห้วยไปอยู่อยู่ไปอยู่อยู่ไปไป
เดี๋ยวผมประโยชน์เอาเลย
ไป
หาไม่ได้ที
ไปเดี๋ยวก่อนน้องน้องน้องไปละไอ้คนใหญ่ไอ้คนใหญ่น้องน้องโทษไหมแม่โทษไหมน้องโทษไหมแม่โทษไหมแม่
ตอนแรกไม่อยากบอกน้ำเขา
บอก
เออเออ
อีหละไอ้โทษไอ้ไอ้โทษเนี่ยไอ้โทษเนี่ยโทษมาอีแน่
มาแล้วพี่น้องมา
มากันหัวคนยัง
ผู้ญาติเว้ามาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์
เอาสวัสดีครับผมอาจารย์ใจศิลป์นะอุทุกขไม่มาแล้วพี่น้องใช้เอาแอคคอเดียนดิ
เอาหัวตะลงจากรถ
ไปเอาแอคคอเดียนมาอาจารย์บ่ให้เว้านำเด้อ
เอานั่นแน่
เพิ่นไปรวยเพิ่นมาจากหนองบัวแดง
เสียงแหบ
อาจารย์แอคคออาจารย์ใช่พี่น้องอ่ามืออะคอเดียนมือขึ้นขึ้นไปทำการแสดงอยู่ทั้งอำเภอหนองบัวแดง
ครับ
ก็เลยมาสายอย่างน้อย
เอา
ภักดีชุมพล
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 เสียงแหบ
ชัยภูมิ
เสียงแหบล่ำล่ำเป็นคุ้ยหลายตอนว่า
ไปคุยกับเขา คันคุยสิ
ข้าช่วยมันขึ้นเสียงแหบเลย
คันคุยมาขึ้นดูเสียงเหี่ยว เป็นตัวยังให้เขาละลาคือว่าเสียงเหี่ยวไปแท้ล้ำนั่นเขาน่ะนะเป็นตัวยังให้เขามาผมเขาถามเป็นคุยเป็นคุย เป็นคุยเขาก็ฟาดพี่น้อยเพิ่น โอ้ยบอก
เพิ่นอยากอ้างงาน
อยากอ้างงาน
งาน
ว่า
งานเป็นหลาย
ว่าจะงานเพิ่นหลาย ไปลำไปลำงานหลาย
บ่ได้ของท่านได้ขายของใจเรื่องลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
มาเดี๋ยวพอนี้อีหลาน
เออ
เจ้าก็รับโทษอย่างอีพ่อก็ได้เนาะข้าเพิ่นมีเท่าไรผู้ลุงก็ได้ถามเพิ่นข้าเพิ่นมีเท่าไรมวนเด้ว่า
เออ
คือว่าเสียลาบอกพ่อตัวเราสารวัตรนั่นน่ะให้พ่อพ่อไปกองสลากแน่ผู้คือว่าพ่อนี่ถือกันรางวัลที่หนึ่งสามใบสามใบแล้วมันบ่เกียงทางรถให้พ่อตัวพ่อคอยไปแน่โอ้ยโอ้ยไปไปครับไปไปด้วย
ว่างานมาบ่ว่าง
ลางานให้แล้วลางานให้แล้ว พุ่มกลับให้แล้วพุ่มกลับให้แล้ว ไม่ลาโทรมาอีกนะโทรมาอีกนะ
ไอ้ไง
ไอ้ไงอ่ะผู้คุยไงโทรมาโทรอีกละว่าไอ้โทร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 
บ่บ่บ่อยากรับสายน้องเขาเออ มันว่าเขาซื้อลอตเตอรี่แล้วรับไปมันยังอยากรับ
ไอ้นี่ว่าไง
ว่า
เศร้าเว้าเศร้าเว้า
เออใส่ได้ไหม
โทรไปแจ้งว่าว่าถึงลอตเตอรี่มันก็บอกน้ำเนี่ยนะ
ว่าว่าเราทุกข์นะ
เออ
เดี๋ยวมาถึงลอตเตอรี่บัด
เออ
โทรไปก็ไม่ยังรับมันนะ
บ่อยากเว้านำ
เพราะว่าไอ้นี่เคยไปยืมเงินนี่ยังบ่เศร้านะ
เออ
เดี๋ยว
พี่น้องกันจริงๆเลย
ไปคิดกันละเห็นเรียกกดกดนี้เลย
เออ
กูไปอยู่กูไปอยู่
เอาเดี๋ยวนี้ใส่
โอ้
ตายหมดแล้ว บอกไม่คือไม่แต่พอเป็นบ้าหุ่น
โอ้
โอ้
มันเข้าสุภาษิตยังพอนี่ เข้าสุภาษิตยัง
มีเงินก็นับว่าน้องมีทองก็นับว่าพี่
เออมีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่เออนั่นตัว
เพราะผมเห็น อย่าอย่าพ่อเยี่ยมยำ
นั่น
ทางตั้งยังพอเจ้าเขาเท่าจะด่วนมันตั้งแต่ใกล้เกินนี่ละ
แม่น
ว่ามันขึ้นเนี่ย
ว่า
ใหญ่หลายงานว่าพื้นว่า
ว่าเด้
ว่าเอาใช่ตัวคือว่าไปน้ำพอยาวนะ ไปจังไดมันงานต่ำกันสะดอกผมก็บอกเลยผมก็โทรบอกเลยว่าเอาพ่อคือว่าเลื่อนงานสะดอกเลื่อนจังไดงานแจกเขา
แยกกันไปงานมือขึ้นพี่น้อง
โอ้
โจซักก็ไปทางพูนทางกาฬสินธุ์
อาจารย์ไหน เออครับ
เพื่อนลำเปล่าคุณพ่อซุปเปอร์เน่าไปทางอำเภอหนองเรือ อาจารย์ชัยศิลป์ไปทางพูนภาคดีชุมพลอาจารย์ไม่ขึ้นไปไทยมาขึ้นโนนสะอาด
รถสารคนละที่กันเลยครับ
ไปคนละทีละทาง
ครับ
นี่แหละพี่น้องเป็นสาเหตุที่รายการมุมมามวลเฮาบ่ต่อเนื่อง
ครับ
เออก็เลยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มร่วมตัวกันได้แล้ว
ครับ
เอองานช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เริ่มห่างแน่
ครับ
ก็สิพยายามนำคลิปมุมมามวลมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันบ่ให้ขาดสาย
เพราะว่าจีหน้าพอบ่ดีสนิทปีใหม่นี่
ฮะหน้า
เพราะว่าจะปีนหน้าสนิท
สิปีนหน้าแบบใด
ปีนเอายาลงแล้ว
ไทยนะ
ไถหน้าครับว่าไถหน้าโอ้ยปีนหน้าเอ้า
โอ้
คนที่เลยครับ
สมควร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 
ขอให้ทุกท่านมีอายุวันนะสุขภละเด้อเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนศึกษาเด้อคุณพ่อคุณแม่อายุประเทศนอกก็ดีลูกหลานเอ้ยเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อลูกเอ้ยมีเงินไปทองสองไม้พ่อแม่ใส่เนี่ย
ครับ
ยังไม่พ่อผู้นี้เองบ่มีเงินแห้ง
ได้ยินได้ยินข่าวเลยพ่อได้ยินข่าวว่าคนอุดรถือลอตเตอรี่เก้าสิบล้านหมดเลย
โอ้
โอ้
ลอตเตอรี่ของไงของของของเกาหลี
เออ
สี่พันล้านวอน
โอ้
คนอุดรอำเภอ
อุดรเฮาติ
ครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
เอาพ่อไปขอ
ดีใจดีใจน้ำครับ
เออดีใจ
พ่อพ่อพ่อไปขอพ่อเลยสิ
ฮะ
ยังก็ยังม่อนก็
อ่าสี่พันล้านวอนพ่อเป็นเงินไทยประมาณเก้าสิบหกล้านบาท
ว่อนหยัง โอ้ยวัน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 
วอนวอนเงินวอนวอนวอนนั่นนั่น
บ่เป็นขวัญล่ำวันวันวันห้องเว้ยเนาะ
วอนบาทเห็นไหม
ขอแสดงความยินดีนำเด้อขอแสดง
ดีใจดีใจดีใจนะ
ครับ
ครับ
อ่ามันเดี๋ยวพอซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจซักใจดี
ครับผมไม่เสนอครับ
กล่าวคำว่า
นางโฮทุงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี